สมมงเจ้าถิ่นจริงๆนะคะกับการ present เอกลักษณ์คนไทยดำกลุ่มชาติพันธุ์ในท้องถิ่นเชียงคานจังหวัดเลยค่ะกับผลงานการออกแบบชุดไทยดำประยุกต์ที่ยังมีทั้งเรื่องของสีสันงานปักงานทอนะคะของกลุ่มสตรีทอผ้าไทยดำในนามเฮือนไอเอ็มจากบ้านนาป่านาดค่ะที่มาวาดลีลาแฟชั่นไทยในรันเวย์อีสานสะบัดผ้าร่วมกับแบรนด์แฟชั่นนะคะเป็นผ้าท้องถิ่นจากอีกห้าแห่งในจังหวัดภาคอีสานตอนบนค่ะเช่นเรื่องของงานผ้าทอตัดเย็บร่วมสมัยใส่แล้วโก้หรูเนี่ยในนามขวัญตาละค่ะแบรนด์จากจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะใครจะคิดนะคะว่าที่เห็นตกแต่งด้วยเศษผ้าสวยงามขนาดนี้นี่เป็นเศษผ้าตามแนวคิดนะคะ Zero Waste ค่ะนำมาทอเป็นพื้นเป็นขีดสลับมีแล้วก็มีลายกาบแก้วที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดด้วยยังมีอีกหลายแบรนด์นะคะเช่นผ้าย้อมสีธรรมชาติจากอุดรธานีผ้าไหมชัยภูมิสื่อความเรียบหรูใส่สนุกปรับประยุกต์เข้าสมัยไม้แขวนนี่เป็นคนดังทั้งนั้นนะคะทั้งผู้จัดอีเวนต์ควบตำแหน่งในแบบด้วยจ๊อบนิธิสมุทรโคจรนักแสดงหนุ่มโกศินทร์ราชกรมค่ะรวมถึงอินฟลูเอนเซอร์นะคะทั้งสายผ้าไทยมาเดี่ยวอภิเชษฐ์รวมถึงไบอันตันค่ะเจ้าของเวที Miss Fabulous มาสร้างสีสันนะคะปลุกชีวิตให้กับถนนคนเดินเชียงคานไปพร้อมกับการปลุกกระแสผ้าไทยให้กับเมืองรองที่มีดีไม่แพ้ใครค่ะ
ผมก็จะเป็นเอ่อตัวแทนของความหลากหลายแล้วกันครับ แล้วก็เอ่อโชว์ผ่านความเอ่อเรียบหรูใช่ครับ ความเอ่อมีอัตลักษณ์เป็นของตัวเองใช่
อืมอืม
ส่วนตัวเราชอบผ้าไทยอยู่แล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
แต่พอเราได้มาใส่ผ้าของเมืองเลยเนี่ย เรารู้สึกว่าเฮ้ยใส่สบายนุ่ม
ชุดของเอ่อที่เชียงคานเลยก็จะเป็นชุดที่เอ่อมะเดี่ยวเคยเห็นแบบว่าที่ที่อีสานที่ขอนแก่นมะเดี่ยวบ้านที่มะเดี่ยวอยู่ที่ขอนแก่นก็ใส่แบบนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยก็เป็นแบบเออทั่วไปธรรมดาแต่มา mix and match ให้มันดูมีอะไรมากขึ้นผ่านแบบเอ่อ body ของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนมองผ้าไทยรู้สึกว่าอุ๊ยฉันจะใส่ยังไงแต่ในวันนี้มันเหมือนกันที่เราเอามา mix แล้วแบบว่าเออฉันก็สามารถใส่ได้แบบชีวิตประจำวันได้อะไรเงี้ยมันไม่ได้ดูไกลเกินไปที่เด็กรุ่นใหม่จะใส่
เป็นชุดจากที่ไหนคะเนี่ย
อุดรครับ
อุดรแน่นอนเลยใช่ไหมคะเออพี่พี่พี่โกแบบผูกพันกับ
ใช่ครับ ชุดแรกเลยครับ
ชุดเสื้อผ้าแบบผ้าหมงผ้าไหมอะไรไหมตอนโตมาเล่าให้
เห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ
ค่ะที่บ้านทำ
คุณยายก็ใส่ใส่ผ้าถุงหรือว่าเอ่อมีแขกบ้านแขกเมืองมา ก็จะมีพิธีเอาผ้าขาวม้าเนี่ยมาผูกเอว เพื่อต้อนรับขับสู่เอ่อผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาเที่ยวมาเยี่ยมเยือนบ้านเราครับ
งานอีเวนต์อย่างนี้เนาะมันเป็นเรื่องดี เพราะว่าชาวบ้านที่ไม่เคยได้มาออกบูธอะ ไม่มีโอกาสได้ไปเมืองทอง ไม่มีโอกาสได้ไปต่างจังหวัด แต่อันเนี้ยมาอยู่ในอำเภอเราไง ชาวบ้านก็ได้ออกมาขาย แล้วแขกก็ออกมาเที่ยวก็ได้พบเจอ มีโอกาสที่ว่าผู้ซื้อกับผู้ขายได้เจอกันได้คุยกัน แล้วก็เจอลูกค้ากลุ่มใหม่ ๆ แล้วก็ได้จากลูกค้าชั่วคราวเป็นลูกค้าถาวรเลยณตรงเนี้ยเพราะว่าเขาเจอผู้ผลิตจริง ๆ ไง
สำหรับอีเวนต์อีสานสะบัดผ้านะคะจัดขึ้นเป็นครั้งที่สองค่ะจากภาคอีสานตอนล่างจังหวัดบุรีรัมย์เมื่อปีก่อนมาสู่ภาคอีสานตอนบนเน้นไปที่จังหวัดเมืองรองนะคะที่ฝีมือเรื่องการทอผ้าไม่เป็นรองใครค่ะขาดไม่ได้คือการออกบูธสื่อความหลากหลายของงานดีไซน์ไอเดียและภูมิปัญญาท้องถิ่นในสี่จังหวัดคือชัยภูมิหนองบัวลำพูอุดรธานีและเจ้าภาพจังหวัดเลยนะคะผู้ประกอบการเขายอมรับนะคะว่าต้องปรับตัวกันอยู่เสมอละค่ะเช่นกลุ่มหนึ่งที่มาออกงานในครั้งนี้นะคะอย่างเช่นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนงามเลยก่อหนาอ้องานผ้าละค่ะซึ่งเขาจะรวมผ้าทอลายผีตาโขนจากหลายกลุ่มมานะคะตัวเองก็คิดใหม่ทำใหม่ด้วยให้ลายมัดหมี่เขามีความสวยสมจริงกว่าเดิมพร้อมกับแปรรูปตัดเย็บให้ทันสมัยค่ะ
มีกลุ่มอื่นที่เขาทำผีตาโขนมาก่อนเรา ก็จะมีด่านซ้ายซึ่งเขาเป็นแหล่งผีตาโขนใช่ไหมฮะ เป็นของบ้านเครือคูเขาทำมาก่อน แล้วก็ส่วนใหญ่ก็คนแก่ทอแล้วเขาก็ทอไม่ค่อยทัน เวลาเราจะเอามาแปรรูปเนี่ยเราสั่งผ้าทอจากเขานี่ไม่ได้สักที มาคิดกันว่ากลุ่มเราน่าจะมีลายผีตาโขนเนี่ยก็เลยออกแบบกัน คนที่ออกแบบเป็นเป็นลูกชายแม่เอง ลูกชายกับลูกสะใภ้ ลูกสะใภ้เขาจบปริญญาโท สถาปัตยกรรมมศิลปากร ลูกชายตอนนี้เป็นอาจารย์อยู่เพาะช่าง จังหวัดเลยตอนนี้ไม่คึกคักนะคะ แล้วถามว่าสู้จังหวัดอื่นได้ไหมเรื่องสู้นี่ก็ค่อนข้างลำบาก พูดตามตรงเลย เนื่องจากว่าคนเมืองเลยเราเนี่ยนะ ยิ่งเมื่อก่อนเนี่ยการทอผ้าเราจะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ เนื่องจากไม่รู้อันนี้แม่คิดเอาเองนะว่าเนื่องจากเมืองเลยอาจจะเป็นเมืองอุดมสมบูรณ์ แล้วเราก็มีงานอื่นที่มันสามารถหารายได้ได้เร็วกว่าการทอผ้า
ผ้าอีสานตอนนี้ เริ่มเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น เราเคยรู้จักผ้าไหมแพรวา เราเคยรู้จักผ้าไหมปักธงชัย ดังนั้นเนี่ยเราอยากให้ผ้าอื่นๆ ที่คนอีสานใช้อยู่แล้วเราสามารถเจาะกลุ่มตลาดแบบหนูเนี่ยให้เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่สามารถใส่ผ้าอีสานได้ทุกวัน จึงเป็นที่มาของสะบัดผ้า เปลี่ยนทุกท่วงท่าให้เป็นรันเวย์
การเลือกมาปักหมุดเนี่ยอยู่ที่ถนนคนเดินเชียงคานจัดงานแฟชั่นอีสานสะบัดผ้าค่ะก็มีขึ้นกันถึงสามวันนะคะมีทั้งเรื่องของเวทีแฟชั่นงานเสวนาตลอดจนการออกบูธขายสินค้าเพราะมองว่าแหล่งท่องเที่ยวดังนะคะจะเป็นจุดหมายของการกระจายชื่อเสียงผ้าทอท้องถิ่นควบคู่การกระตุ้นการท่องเที่ยวในภูมิภาคค่ะซึ่งผู้อำนวยการภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยให้ข้อมูลนะคะว่ามีจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นราว เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาค่ะเพราะว่ากระแสความเชื่อความศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปจนถึงศิลปะวัฒนธรรมนะคะเช่นเมืองเชียงคานเองค่ะเป็นเมืองเก่าก็มีการจัดประเพณีต่อเนื่องเลยรวมถึงภาคความบันเทิงนะคะที่ก็หลอมรวมกันไปส่งให้การท่องเที่ยวไม่เงียบเหงาละค่ะ